สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินซีนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญเรื่องกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินซีนะครับ หลายคนก็คงจะเคยได้ยินข่าวที่บอกว่าการทานวิตามินซีจะป้องกันการติดเชื้อได้ ป้องกันเป็นหวัดได้ หรือป้องกันการเป็นโควิดได้นะครับ คราวนี้มันก็มีการศึกษาในเรื่องของวิตามินซีกับการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยที่จะได้ฟังวันนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับที่เคยฟังมาก่อนว่า วิตามินซีมันดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เพราะผลการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ในเรื่องของวิตามินซีเนี่ยก็มีคุณหมอคนหนึ่งนะครับ เขาชื่อคุณหมอมาลิกนะครับ เขาก็เป็นคุณหมอ เกี่ยวกับทำงานกับ ไอซียู นี่แหละนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ทำการศึกษาในช่วงปี 2017 โดยเป็นการศึกษาย้อนหลังนะครับ ดูว่ากลุ่มที่ได้วิตามินซีได้ยาพวกสเตียรอยด์แล้วก็ได้วิตามิน B1 นะครับ เทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับยา วิตามินซีสเตียรอยด์และวิตามิน B1 เอามาเทียบกัน ผลปรากฏว่าทั้ง2กลุ่มเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ โดยกลุ่มที่ได้วิตามินซีเราพบว่ามีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยที่น้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่งอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ากลุ่มที่ได้วิตามินซีสเตียรอยด์แล้วก็วิตามิน B1 เนี่ย มีอัตราการเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก 8% เท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่กลุ่มที่ไม่ได้ยาเนี่ยเสียชีวิตสูงถึง 40% เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นว่าโอ้โหการได้วิตามินซีวิตามิน B1 แล้วก็สเตียรอยด์เนี่ยโอ้โหมันดูดีมากเลยนะ ในผู้ป่วยหนักที่นอน ไอซียู ของเขา เขาก็เลยบอกว่างั้นต่อไปเนี่ยก็แนะนำว่าน่าจะให้วิตามินพวกนี้แก่คนไข้ที่เจ็บป่วยหนักนะที่มานอนในโรงพยาบาลเพราะดูเหมือนอัตราตายจะดีขึ้นนะครับ แต่ในเรื่องจากการศึกษาของเขาเนี่ยมันเป็นการศึกษาย้อนหลังนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในการที่เขาเลือกคนมาทำการวิจัยเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอคติอยู่แล้วนะครับ เพื่อทำให้ได้ผลลัพธ์ของการวิจัยของเขาเนี่ยออกมาดูดีเกินกว่าความเป็นจริงนะครับ คราวนี้หลังจากที่เขาออกงานวิจัยในปี 2017 เนี่ย ก็มีคุณหมอหลายท่านที่ ให้วิตามินตามคุณหมอ มาลิกไปนะครับ จนมีการศึกษาเพิ่มเติมในปี 2020 แล้วก็ 2021 นะครับ เขาก็เอาผู้ป่วยหนักเนี่ยมาศึกษาอย่างมีคุณภาพเลยนะครับแบ่งเป็นกลุ่มได้ยากับไม่ได้ยาศึกษาแค่วิตามินซีอย่างเดียวเลยนะครับ ผลปรากฏว่าในผู้ป่วยหนักเนี่ยที่ได้วิตามินซีเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้ภาวะช็อกนะครับดีขึ้นในผู้ป่วยหนัก รวมทั้งก็ไม่ได้ทำให้การใช้เครื่องช่วยหายใจ หรือการหยุดยาเพิ่มความดันเนี่ยได้ดีขึ้นในกลุ่มที่ได้วิตามินซีเข้าไปนะครับซึ่งวิตามินซีที่เขาให้เนี่ยเขาให้ปริมาณสูงมากเลยนะครับสูงเนี่ยประมาณ50มิลลิกรัม per กิโลเนี่ยเพราะน้ำหนักสัก50ก็ได้ประมาณ 2.5 กรัมเลยนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับก็พบว่าอ้าวไม่เห็นมีผลดีอะไรเลยนะครับ จนมาปีการศึกษาในปี 2022 นะครับลงวารสาร New England Journal นะครับซึ่งการศึกษานี้ก็เอาผู้ป่วยหนักมานะครับแล้วก็สุ่มอย่างมีคุณภาพเลยกลุ่มหนึ่งได้วิตามินซีอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้วิตามินซีในผู้ป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ผลพบว่ากลุ่มที่ได้วิตามินซีเนี่ยดูเหมือนจะมีอัตราตายมากขึ้นแล้วก็มีอวัยวะล้มเหลวมากขึ้นด้วยนะครับเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้วิตามินซีการศึกษานี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ควรให้วิตามินซีเลยนะเพราะว่า จากที่คุณมาลิกบอกเนี่ยเราทำการศึกษามาหลายการศึกษาแล้วเนี่ยไม่เคยมีประโยชน์ในผู้ป่วยหนักใน ICU เลยนะครับการศึกษานี้ก็เลยบอกว่าไม่ควรที่จะให้วิตามินซีนะครับ ซึ่งในช่วงที่โควิดถ้าใครจำช่วงโควิดได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันมีทั้งข่าวลือข่าวลวงอะไรเต็มไปหมดใช่ไหมครับคุณหมอมาลิกเองเนี่ยก็ไปสร้างเว็บไซต์หนึ่งนะครับบอกว่าเป็นแนวหน้าในการรักษาโควิดแล้วก็ให้การรักษาผู้ป่วยเนี่ยโดยแนะนำสูตรที่ตัวเองคิดขึ้นมานะครับโดยไม่ได้มีการศึกษาวิจัยอย่างจริงจังนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการให้ทานน้ำผึ้งน้ำผึ้งอาจจะฟังดูโอเคนะครับแต่ก็มีให้ทานยาชื่อเมลาโทนินก่อนนอนด้วย แล้วก็มีขมิ้นชันนะครับมีสังกะสีมีแอสไพรินนะครับแล้วก็มีให้ทานพวกโปรไบโอติกแล้วก็มีให้วิตามินซีด้วยนะครับรวมทั้งเป็นคุณหมอที่บอกว่าให้ทานยาฆ่าพยาธิในการใช้ในการรักษาโควิดด้วยก็คือไอเวอร์เมกตินนะครับก็คือมาจากคุณหมอมาลิกนั่นเองนะครับก็มีคุณหมอหลายท่านเนี่ยทั้งต่างประเทศและประเทศไทยก็ทำตามเขานะครับแต่ผลออกมาเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้มีการรักษาโควิดที่ดีเลยสิ่งที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับจนในที่สุดเนี่ยทางอเมริกาเนี่ย ซึ่งคุณหมอมาลิกเขาทำงานที่อเมริกานะครับทางอเมริกาก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณต้องหยุดปล่อยข้อมูลแบบนี้นะครับแล้วก็ ควรจะรักษาตามมาตรฐานดีกว่าแต่คุณหมอมาลิกเนี่ยไม่หยุดนะครับทางอเมริกาเนี่ยก็เลยต้องถอดใบประกอบโรคศิลป์นะครับแล้วก็ไม่ให้เขาตีพิมพ์ผลงานวิชาการอีกต่อไปนะครับเพราะว่ามันดูทำให้ผู้คนเนี่ยจำนวนมากเข้าใจผิดแล้วก็รักษาแบบเขาแล้วผลลัพธ์การรักษาเนี่ยไม่ได้ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยคุณหมอมาลิกก็เลยโดนโทษไปนะครับ จนมาถึงการศึกษาสุดท้ายนะครับในปี 2023 นี้เองนะครับเอาผู้ป่วยโควิดหนักมานะครับกลุ่มหนึ่งได้วิตามินซีอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้วิตามินซีที่เหลือก็รักษาเป็นมาตรฐานเหมือนกันทั้ง2กลุ่ม ผลพบว่าวิตามินซีไม่ได้ช่วยอะไรในคนเป็นโควิดนะครับเพราะนั้นใครที่คิดว่าเจ็บป่วยหนักจากโควิดเนี่ยต้องกินวิตามินซีสิ ผลปรากฏว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ จากการศึกษานี้ เพราะงั้นก็จะเห็นว่าทั้งหลายทั้งมวลในเรื่องของวิตามินซีตั้งแต่ เริ่มต้นปี 2017 จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย วิตามินซีไม่ได้มีประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วย ที่มีการเจ็บป่วยรุนแรงหรือมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเลยนะครับ โดยสรุปก็คือเวลาเราได้ยินการรักษาอะไรที่มันดีเกินจริงเนี่ยเช่นกินวิตามินซีแล้วจะดีมากๆนะไม่เป็นโควิดรักษาโควิดได้เนี่ยอันนี้เราต้องระวังไว้ว่ามันเกินความจริงไปจนบางครั้งมันอาจจะมีโทษกับเราเองด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ